ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ อย่าลืมเด้อกด subscribe อยากเป็นยูทูบเบอร์คุณก็ทำได้ซอยกันกดเข้าไว้ สิได้พามาม่วน
ครับก็สำบายดีครับมีรักแฟนรายการที่กับรักสู่ผู้สุขคนครับพี่น้อง มื้อนี้ผู้ข่าวหนุ่มน้อยน้ำมนต์คนบ้านไผ่ครับหนุ่มบ้านไผ่คนโกคนโซ่ผู้หายใหญ่นั่นละหนุ่มใหญ่ในตาสีเหล็กหนีสินนี่โว้ยบ่ต้องมาเว้าถึง <laughs> มันเป็นเรื่องแปลกครับพี่น้องครับเกิดเป็นคนแล้วเกิดเป็นคนแล้วมีทักษะมีอีหยังดีๆแล้วบ่มีหนี้มีสินนั่นโว้ยเป็นเรื่องแปลกครับพี่น้อง <laughs> แต่ว่าของเฮาก็สิ อยู่ในระหว่างที่กำลังดำเนินการอยู่ครับพี่น้องกะ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสุขุสุขคนครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นพี่น้องจากทางประเทศไทยประเทศลาว ประเทศฝรั่งเศส USA แล้วก็ออสเตรเลียเบลเยียม ฟิลิปปินส์ บรูไน โอ้ยมาเลเซียสิงคโปร์โอ้ย <laughs> มาทางนี้รัสเซียอันจีนแล้วก็ เกาหลีใต้เกาหลีเหนือญี่ปุ่นแล้วก็ขึ้นมาทาง ฟิลิปปินส์แล้วก็ขึ้นมาอัน เวียดนามแล้วก็มาฮอดอัน เขมรสาวเขมรครับพี่น้องกะเข้าไทยคือเก่าครับผมก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณสุขุสุขคนที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการเป็นประจำครับพี่น้อง ก็ขอบคุณไปฮอดไปถึงผู้ที่ผมบ่ได้กล่าวถึงมุนนั่นละก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณสุขุสุขคนครับที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการเป็นประจำครับพี่น้องกะมื้อนี้ก็เป็น มื้อนี้ก็ว่าสิมาเว้าเรื่องไอ้นี่ให้ฟังครับพี่น้อง เรื่อง หนึ่งคลิป หนึ่งหยังก่อนละเนาะโอ้หนึ่งหยังก่อนละเนาะเดี๋ยวก่อนอ๋อเทคนิคในการ เกี่ยวกับการขายออนไลน์เทคนิค หนึ่งเทคนิคเกี่ยวกับการขายออนไลน์ครับหนึ่งเทคนิคเกี่ยวกับการขายออนไลน์ครับ ก็มันก็มีหลายๆแนวครับพี่น้องที่อยู่ในมุมมองหัน ว่า มีเทคนิคอย่างแน่แต่ว่ามันก็มีหลายๆอย่างครับพี่น้องที่ประกอบกันแต่ว่าก็พอที่สิจำแนกออกมาได้อยู่3อย่างครับพี่น้อง อย่างที่หนึ่งก็คือ ต้องเลือกสินค้าครับ ต้องเลือกสินค้า ว่า สิเอาหยังไปขายดีเนาะ สิบ่เป็นงานโอท็อปบ่เป็นงานที่ ใช้อยู่ในภารกิจประจำวันบ่หรือสิเป็น งานที่จั่ง อำเภอเฮาเฮ็ดหยังแหน่จั่งซี้นะ ก็พอที่สิได้มาเป็นอัน ตัวค้ำตัวชูโรงครับพี่น้อง เฮ็ดให้เฮาได้รู้ได้ทราบนำกันว่า หม้องนี้ขายอิหยังน้อหม้องนี้ขายอิหยังน้อจั่งซี้ล่ะครับผมก็เอ้าก็ลองเบิ่งครับพี่น้อง ก็สรุปแล้วก็คือว่า เลือกสินค้ามาหนึ่งอย่างครับ เลือกสินค้ามาหนึ่งอย่าง ขึ้นมาขายให้พี่ให้น้องได้รู้ได้ทราบครับนั่นคือการเลือกสินค้าครับพี่น้อง สอง สร้างตัวตนครับสร้างตัวตนคือออกมาให้ความรู้ออกมาให้ ออกมารับใช้ผู้คนต่างๆ เพื่อให้ประโยชน์ให้คุณค่า รับใช้ผู้คนและก็เป็นกำลังใจให้กับ ผู้คนและก็ช่วยเหลือคนครับพี่น้อง ก็ถือว่าใช้ได้ครับพี่น้อง ถือว่าจั่ง เฮาไปไสจั่งซี้เฮาก็ต้องการที่สิ ซอยเหลือผู้นั้นผู้นี้อยู่แล้วล่ะ เฮาก็ต้องการอยู่แล้วล่ะว่าเฮาสิเฮ็ดแบบนี้เป็นไปจั่งซี้ ครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวที่สำคัญที่สุดก็คือ ต้องกล้ากดไลค์ครับ กดไลค์เนี่ยกดไลค์แบบที่ผมกดอยู่ตอนนี้ กดไลค์ให้คนได้ ไปอธิบายให้คนได้รู้ได้ทราบนำกันว่า การขายออนไลน์เป็นแบบใด หนึ่งเทคนิคเกี่ยวกับการขายออนไลน์ครับกะนี่ก็คือเทคนิคในการเกี่ยวกับการขายออนไลน์ครับพี่น้อง เอากะสิบ่ท่านเว้าหลายอย่าห่างครับพี่น้องกะสิเว้าเอาจัก 4-5 นาทีพอ เป็นกระสายเพิ่นครับพี่น้องก็อย่าลืมครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมนำแหน่กะสมาร์ทสินทร สมาร์ทบัวไว้สินทรครับผมโอเคครับกะสมาร์ทสินทรครับผมอ่ะ